รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดลพบุรีรับฟังปัญหาความเดือดร้อนชาวบ้านตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง พร้อมหาแนวทางแก้ไขปัญหาบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ วันที่ 22 มกราคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ที่ศาลาการเปรียญ วัดลาดบรรทม ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมระหว่างส่วนราชการระดับจังหวัด กับส่วนราชการระดับท้องถิ่นท้องที่ ทั้งนี้เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง และพื้นที่ตำบลใกล้เคียง พร้อมทั้งหารือแนวทางการแก้ไขปัญหา โดยมีนายเจตพงษ์ โชติสวัสดิ์วรกุล นายอำเภอโคกสำโรง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมได้รับทราบและติดตามผลการดำเนินงานการลงพื้นที่ เมื่อครั้งที่ผ่านมาของอำเภอโคกสำโรงในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ รวมถึงรับประเด็นปัญหาความเดือดร้อน ณ ปัจจุบัน ซึ่งมีประเด็นต่างๆ เพิ่มเติม ประกอบไปด้วยด้านการคมนาคม เรื่องผิวการจราจรที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ทำให้การจราจรไปมารวมถึงระบบแสงสว่างของถนนมีความไม่สะดวก อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน เพื่อช่วยในการลดอุบัติเหตุ และช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของการขุดลอกอ่างเก็บน้ำต่างๆ ในพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกรเพื่อประโยชน์ในการปลูกข้าว และเป็นการเพิ่มเติมปริมาณน้ำที่กักเก็บในช่วงฤดูแล้ง อีกทั้งยังเป็นช่วงฤดูฝนจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอโคกสำโรงอีกด้วย ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้รับฟังปัญหาดังกล่าว และมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการแก้ไขและติดตามผลเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไป